สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางรุ่งทิวา ฉะอ้อนศรี สอนระดับชั้นปฐมวัย ปีที่ 2 KG2 แผนก English Program โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ค่ะ นวัตกรรมทางการศึกษาที่จัดทำคือ กระบวนการส่งเสริมจินตนาการ แต่งแต้มสายรุ้ง นักเขียนดาวรุ่ง การจัดการศึกษา เพื่อส่งเสริมจินตนาการสำหรับเด็กปฐมวัย ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ การจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย ในเด็กปฐมวัย สิ่งสำคัญที่สุดของพัฒนาการคือการกระตุ้นให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์ ตามจินตนาการของเด็กแต่ละคน เพื่อเป็นพื้นฐานของการสร้างความมั่นใจ และคุณค่าในตัวเด็กแต่ละคน รวมทั้งการพัฒนาทักษะความพร้อม ทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยใช้ขบวนการทางด้านศิลปะ ดังนั้นผู้พัฒนานวัตกรรมจึงสนใจพัฒนา กระบวนการส่งเสริมจินตนาการ แต่งแต้มสายรุ้ง นักเขียนดาวรุ่ง ให้แก่เด็กปฐมวัย อายุระหว่าง 4-5 ปี ของโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ นวัตกรรมที่จะใช้ 1. กระบวนการแต่งแต้มสายรุ้ง นักเขียนดาวรุ่ง 2. แบบบันทึก โดยการระบายสีสายรุ้งทั้ง 7 สี แทนการเขียนของเด็ก 3. การสร้างสตอรี่บอร์ด หรือหนังสือนิทาน ซึ่งมีการจัดทำทั้งหมด 10 หน้า ขบวนการแต่งแต้มสายรุ้ง นักเขียนดาวรุ่ง เริ่มขั้นตอนการปฏิบัติโดย 1. เล่นตามมุมอย่างอิสระ เพื่อส่งเสริมจินตนาการของเด็ก เมื่อเด็กได้จินตนาการแล้ว เด็กๆได้มาจดบันทึกลงในสายรุ้ง สีที่ 1 คือสีม่วง เด็กๆเริ่มระบายสีม่วง 2. ให้เด็กๆมาเล่าเรื่องราวตามจินตนาการให้ครูและเพื่อนๆฟัง หลังจากที่เด็กๆเล่าเรียบร้อย เด็กๆก็ไปจดบันทึกโดยการระบายสีสายรุ้งสีที่ 2 คือสีน้ำเงิน 3. ครูบันทึกข้อมูลที่เด็กๆเล่าเรื่องราวและ ให้เด็กๆได้รับรู้เรื่องการจดบันทึก หลังจากเด็กๆรับรู้แล้ว เด็กๆก็มาจดบันทึก โดยการระบายสีใส่รุ้ง สีที่ 3 คือสีฟ้า 4. ครูออกแบบ พร้อมกับเด็กๆให้เป็นสตอรี่บอร์ดหรือหนังสือนิทาน มีทั้งหมด 10 หน้า หลังจากเด็กๆและคุณครูร่วมกันทำจนสำเร็จ เด็กๆก็เริ่มมาบันทึกโดยการระบายสีสายรุ้งสีที่ 4 คือสีเขียว 5. เด็กระบายสีสตอรี่บอร์ดหรือหนังสือนิทาน หลังจากทำสำเร็จ เด็กๆก็มาบันทึกโดยการระบายสีสายรุ้ง สีที่ 5 คือสีเหลือง 6. ครูนำเสนอเรื่องราว เพื่อให้เด็กๆได้ตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อเด็กๆพึงพอใจแล้ว เด็กๆก็มาจดบันทึก โดยการระบายสีสายรุ้ง สีที่ 6 ก็คือสีส้ม ต่อจากนั้น ขั้นตอนสุดท้ายคือการตกแต่งเข้ารูปเล่ม เรียบร้อยแล้ว เด็กๆได้เริ่มมาระบายสีสายรุ้งสีสุดท้าย คือสีแดง เป็นสีที่ 7 หลังจากที่เด็กๆได้ทำหนังสือนิทานร่วมกับคุณครูเรียบร้อย เด็กๆและคุณครูช่วยกัน คิดชื่อเรื่องของหนังสือนิทาน เราได้ชื่อหนังสือนิทานของเรา เตรียมความพร้อมกับน้องแก้มแก้ว เด็กๆพอใจในหนังสือนิทานของตน และหลังจากได้นิทานแล้ว เด็กๆได้นำนิทานของเขาไปเล่าให้กับเพื่อนๆ ได้รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาเตรียมความพร้อมกับน้องแก้ม น้องแก้มมาโรงเรียนวันแรก และคุณแม่บอกว่าให้ใส่แมสจะได้รักตัวเองและรักคนอื่นด้วย พอมาถึงประตูก่อนที่จะเข้าห้อง ครูแป้งก็ตรวจวัดอุณหภูมิให้ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราเป็นไข้หรือไม่เป็นไข้ เพื่อนๆมานั่งรอเต็มเลย เพราะว่า เราจะรอตรวจ ATK กัน คุณพยาบาลใส่ชุดมาเรียบร้อย เอาที่สวอปมาด้วย แล้ว ATK มาด้วย สวอปให้น้องแก้ม และสวอปให้ทุกๆคน ก่อนเข้าห้องเราก็ต้องล้างมือและเว้นระยะห่างกันด้วย เดี๋ยวติดโควิดกัน เข้าห้องเรียนจะมีโต๊ะของตัวเองและเว้นระยะห่างด้วย ครูแป้นบอกว่าให้เอากระติกน้ำส่วนตัวมา แล้วกินน้ำเยอะๆด้วย กินข้าวก็ต้องเว้นระยะห่างกัน เพราะว่าเดี๋ยวติดโควิดกันได้ กินข้าวเสร็จก็ต้องแปรงฟัน กลับบ้านก็ต้องยืนที่จุด แล้วเว้นระยะห่างแล้วก็ใส่แมสด้วย แล้วจะได้ปลอดภัยด้วย จบแล้วเพื่อนๆสนุกไหมคะ สนุก